กิน เที่ยว สุดสัปดาห์กับเออีซีนิวส์
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการกินเที่ยวสุดสัปดาห์กับ
สวัสดีค่ะ
เอ อี ซี News ค่ะ รายการที่จะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ให้กลายเป็นวันหยุดสุดพิเศษค่ะ กับดิฉันเช่นเคยนะคะ แตงโมพัชรากันที่มา
และดิฉันตองกรวัฒน์ศรีพานิชค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ ซึ่งจังหวัดประจวบนี่นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แล้วก็ขึ้นชื่อ ที่สำคัญเนี่ยไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะโม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่ตอง จะมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ ติดตามกันในช่วงตะลอนทัวร์ค่ะ
ตะลอนทัวร์
ตลอนทัวร์วันนี้นะคะ เราก็จะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ ซึ่งสถานที่แรกนะคะก็คือเพลินวานั่นเองค่ะ เพลินวานะคะ คือสถานที่ที่ย้อนอดีตให้เห็นภาพวิถีชีวิตของคนในยุคก่อน ทั้งหมู่บ้านย้อนยุคมีชีวิต ชิมรสชาติอาหารขนมอร่อย เลือกซื้อเสื้อผ้าดูหนังกลางแปลง สัมผัสบรรยากาศแห่งอดีตสมัยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ซึ่งเป็นอดีตที่งดงามก็จะย้อนกลับมาให้คุณได้หวนระลึกกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับการพักผ่อนในหัวหินรวมกับครอบครัวแล้วก็คนรักด้วยค่ะ มากันอีกสถานที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือชายหาดหัวหินค่ะ ซึ่งหัวหินนะคะ เป็นที่พักตากอากาศชายทะเลที่เก่าแก่มานานนับร้อยปีด้วยกันค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ เดินทางก็สะดวก และใครที่ต้องการเที่ยวทะเลเมื่อนึกถึงชายหาดที่แสนสวยก็จะต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะพี่ตอง นั่นก็คือหาดหัวหิน ด้วยเสน่ห์ของชายหาดที่มีทรายขาวน้ำสะอาด แล้วก็กว้างยาวสุดสายตานะคะ ไม่มีถนนเลียบชายหาด ไม่มีคนพลุกพล่านด้วยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศเงียบสงบนะคะ สามารถไปพักผ่อนกันได้ค่ะ
มาต่อกันที่วัดห้วยมงคลค่ะ ซึ่งที่วัดห้วยมงคลนี้นะคะ จะมีรูปเหมือนหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ที่ไม่ว่าใครจะผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ต้องแวะไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ ซึ่งเดิมนะคะ วัดนี้เนี่ยชื่อว่าวัดห้วยคดค่ะ แต่ว่าได้รับพระราชทานนามใหม่นะคะ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เป็นวัดห้วยมงคล
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ยังมีรูปสลักหลวงพ่อทวดที่แกะจากไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ด้วยค่ะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้สักการะบูชา
อืม
โดยบริเวณรอบๆองค์พระนะคะ สามารถมองเห็นทิวเขาล้อมรอบ และก็เห็นเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่าค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันที่สถานที่ต่อมาเลยค่ะโมก็คือสถานีรถไฟหัวหิน ซึ่งสถานีรถไฟในประเทศไทยส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาค่ะ จะคงสถาปัตยกรรมเก่าแก่ไว้ และหนึ่งในนั้นก็คือที่นี่ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของสถานีรถไฟแห่งนี้ก็คือ พระพลาพระมงกุฎเกล้าค่ะ เป็นพระพลาจตุรมุข สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก แล้วก็ยังมีหัวจักรรถไฟไอน้ำรุ่นสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า สถานีรถไฟหัวหินเนี่ยไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะน้องโม
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยยังเปิดให้บริการได้ตามปกติค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญของเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
และนี่ก็คือสถานที่เที่ยวสุดฮิตที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เรามาฝากกันในวันนี้ค่ะ ถือว่าแต่ละสถานที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ
ช่วงหน้าอร่อยปากอยากชิมเราก็จะมาแนะนำอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ
อร่อยปากอยากชิม
อร่อยปากอยากชิมในช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำอาหารที่ขึ้นชื่อในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือจับไม้หรือว่าปลาจับไม้ค่ะ
อืม
ในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะเรียกว่าจับหลักหรือแจงลอนค่ะ มีลักษณะคล้ายทอดมันปลา
ค่ะ
แต่ว่ากรรมวิธีในการทำเนี่ยจะแตกต่างกัน ก็คือทอดมันเนี่ยจะนำไปทอดในน้ำมันใช่ไหมคะแต่ว่าจับไม้เนี่ยจะนำไปปิ้งหรือย่างซึ่งจับไม้จะใช้เนื้อปลาอินทรีที่บดละเอียดนำมาผสมคลุกเคล้ากับเครื่องแกง
ใช่ค่ะ อ๋อ
ถั่วฝักยาว แล้วก็ปรุงรสจนได้รสชาติที่อร่อยลงตัวค่ะ ซึ่งส่วนผสมของแต่ละร้านนะคะ จะแตกต่างกันไปบ้าง บางร้านเนี่ยอาจจะใส่เนื้อมะพร้าวขูด ผิวมะกรูด
ค่ะ
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วย หลังจากนั้นจะต้องผ่านการนวดด้วยระยะเวลาที่เหมาะสม จึงจะนำมาจับให้เป็นลูกกลมๆติดกับไม้ อันเป็นที่มาของชื่อเรียกจับไม้ค่ะ
มากันที่อาหารอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อของชาวหัวหินค่ะ นั่นก็คือปิ้งงบนั่นเองค่ะพี่ตองเคยได้ยินชื่อไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่ตองเพราะว่าอาหารไทยเก่าแก่ที่นับวันจะหาทานยากขึ้นทุกทีนะคะ เพราะว่าปิ้งงบนะคะจะมีส่วนผสมก็คล้ายๆกับปลาทอดมันปลาจับไม้ห่อหมก คือการใช้เนื้อปลามาผสมคลุกเคล้ากับเครื่องแกงปิ้งงบค่ะ จะแตกต่างจากห่อหมกในเรื่องของส่วนผสมนะคะ ก็คือห่อหมกจะใส่หัวกะทิมาก ส่วนปิ้งงบจะใส่หัวกะทิน้อยนั่นเองค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมต่างๆมีความเข้มข้นไม่เหลวแล้วก็สะดวกในการห่อปิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ห่อหมกจะใส่เนื้อปลาเป็นชิ้นได้ แต่ปิ้งงบจะใส่เนื้อปลาแบบบดละเอียดเลยค่ะ และเขาบอกว่าที่หัวหินก็จะมีร้านปิ้งงบขายอยู่แต่ว่ามีไม่กี่ร้านเองนะคะ
อืมค่ะ อาหารทั้งสองอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ แล้วก็ช่วงใกล้วันหยุดยาวแบบนี้ก็สามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้นะคะ
และนอกจากนี้นะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้เพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ อี ซี นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กิน เที่ยว สุดสัปดาห์กับเออีซีนิวส์